อ่ะวันนี้ผมไป เนื่องจากไลฟ์ที่แล้ว <laughs> พี่ก้าวของเรานะครับผมได้คุกเด็ก <laughs> ไฟเยอร์ตะขาบเก็กโคงะกันมาครับแล้วก็นั้นคุยกันเนาะว่าจะเปลี่ยนเป็นหมาดู ทีนี้ ความฮาคือผมลองไปเล่นมาแล้วเว้ย6 <laughs> ตานะชนะ5แพ้1ผมว่าเด็กนี้มันอาจจะ work เว้ยทุกคน ดังนั้นเดี๋ยววันนี้จะ
เพราะว่าเล่นอะไรต้องชนะแน่ๆใช่ไหม
น่าจะแพ้แน่ๆในไลฟ์เหรอ ตอนซ้อมชนะหมดอะตอนไลฟ์นี่แพ้เอาแพ้เอาแน่นอนดูทรงอะ ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะที่คิดว่าตะขาบ มันน่าเล่นตรงที่ว่าตะขาบมันตี103เว้ยทุกคน แล้วมันบวกจากเก็กโคงะอีก20อะ มันจะ105พอดีมันต่อยมิวทูตายเว้ยแต่ว่า <laughs> รอบเนี้ยเราเปลี่ยนเป็นหมา เพราะว่าปัญหาของตะขาบที่ผมคิดก็คือมันใช้ 4G อันนั้นคือปัญหาใหญ่เลย มันช้าเกิน ก็เลยคิดว่าลองเปลี่ยนเป็นหมาไหมแต่หมาเนี่ยมันใช้ 3G ก็จริงแต่มันตีแค่120ทีนี้พอตี120มามันเลยกลายว่าบังคับไกลๆว่าต้องใส่ตัวของอะไรซากากิต้องใส่ซากากิแทน list เนี้ยเอาจริงๆว่าผมรู้สึกมันคล้ายนี่ไปทุกคนเมลเมทัลที่เคยจัดไป <laughs> รู้สึกคล้ายมากเลย
แต่เอาจริงความเป็นจริงถ้าอยากจะเล่นเด็กเร็วจริงๆจริงๆไม่ต้องใส่เกโคงะไปเล่นไอไปเล่นม้าแล้วใส่เบียร์จะเร็วกว่า ใส่ <laughs> ไม่รู้ทำทำไมกันเด็กนี้
นั่นแหละแต่เดี๋ยวลองดู หมากัน เพื่อความเร้าใจนะทุกคน
เล่นม้ากันนะ
ตอนซ้อม6 ตา6 ตานะ ชนะ5แพ้1แต่ตอนไลฟ์เนี่ยผมไม่รู้จะเป็นยังไงนะ
เปลี่ยนในกันเปลี่ยนในกันนี่ไงเล่นคนเล่นมิวทูเลย
เอาตอนนั้น
ไม่ดีไหนบอกไม่เล่นเมตา
ผมหงุดหงิดไงผมแพ้ทุกตาผมเล่นนิโรคิงผมแพ้ทุกตาผมหงุดหงิดอ่ะ ต้องเล่นเมตาแก้เครียดก่อน
อ๋อ
มา <laughs> วันนี้จะได้คอนเทนต์หรือเปล่า เอ๊ะไม่โหลดนานมาละ ไอเริ่มก่อนนี่แย่จริง <laughs> มันต้องเริ่มหลังเฮ้ยไม่แย่ไม่แย่มือไม่แย่มือไม่แย่มือดีมือดี
เนี่ยได้ไฟเออร์ไง
มือดีมือดี นี่แหละที่ต้องการ เฮ้ยเอาละ
โอ้โห
<laughs> เอาละ โอเค
อีกฝั่งจะไม่ตกใจเหรอแบบอะไรวะทำไมเจอไฟเออร์ใส่เกคงอะ
ตกใจดิ เกาหัวเลยอะพูดแค่นี้
ใครก็งง
งงดิ นี่กบมาสองแต่เราจะไม่ลงกบสองตัวครับ
อะไรวะ
เพราะว่าเราต้องเหลือที่ให้ลงเผื่อต้องลงหมาอีกตัวหนึ่งเผื่อไอ้นี่ตายก่อน นั่นคือแผนครับ
อ่านชื่อแผนใช่ไหม
คือในเนี้ยที่ผมลองมาต้องหวังจากไฟเยอร์ชาร์จให้ได้อย่างน้อยอะ turn ละ1-2จี้ แล้วที่เหลือจี้ที่ gen ตรงเนี้ยชาร์จแต่ไฟเยอร์เลย เพื่อให้ว่าไฟเยอร์จะได้ตีออก70เพราะหมาขึ้นมามันจะตีอีก120ตัวยังไงตัวหน้าก็จะตายพอดี โอ้มือเขาเน่านะ นี่ร่างสองก็ขึ้นครับทุกคน
ฟอส ฟอสซิลยังจ่อเองแล้วนะใช่ครับฟอสซิลยังจ่อเองครับ <laughs> ได้ที่ทำเลยไม่ได้ ก็ถ้าฟอสซิลไม่ขึ้นก็แพ้
นั่นแหละ
แล้วก็ เลี้ยงแย้หาเลี้ยงกบไม่ <laughs> เลี้ยงหมาเลี้ยงหมาใช่ใช่
อ้าวน้อง อ้าวอ้าว หนักแล้วอันนี้หนัก
วันนี้เจอใครเร็วฮิปโนงเลยไปชนะได้ไงใช่ครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ดวงอะครับฮิปโนเพราะว่ามันทอยเหรียญไง ใครก็รู้ว่าเกมนี้เกมทอยเหรียญ
ผมสั่งสวิตช์ซะได้ ให้ตายเถอะ อ๋อกะตีเหรอกะเอาหมาเงี้ยเหรอ
ครับอีก้อยพึ่งได้มากกว่ามิกซี่นะความรู้สึกที่เจอมาใช่ครับถ้าคิดตามเปอร์เซ็นต์คิดว่าพึ่งได้มากกว่านะเพราะว่า มันไม่ใช่50-50ตอนแรกอะมัน นกมันไอ้นี่ได้อะเขาเรียกว่าอะไรมันมีสามรอบให้ทอยอะก็คือถ้ามันแบบ มันออกก้อยหมดโอกาสมันก็แบบ12.5%เนี่ย ซึ่งมันก็แบบต้องดวงแก้จะจัดแต่ว่ามิกซี่คือถ้ามุดว่าออก50%แรกก็คือไปเลยก็คือไม่ได้เลยเลยแล้วก็เสียใช้
อืม
support ฟรีด้วยผมว่าเป็นอย่างนั้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เล่นไฟเยอร์โดยเฉลี่ย yes
อ๋อ
ถูกต้อง
เอาละเนี่ย ตอนเมื่อเช้านะอย่างน้อยหัวสองเกือบทุกรอบ แต่ไปตอนไลฟ์ไม่เป็นงี้วะ
หัวใจวายจริง
72ทีตายหมาต้องขึ้นแล้วนะ หมาต้องขึ้นแล้วนะ จะเลี้ยงหลังแล้วนะ
อ๋อ ฮิปาละ
ไม่ยังไม่ยังไม่ยังอย่างน้อยมีโอกาสจั่วหมา2 ใน 7 1 2เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยยอ
เฮ้ยมาแล้ววะ
ตามแผนตามแผน
เดี๋ยวดูที่เก๊กมานะครับ
เราจะปล่อยนี้ตายไปเราไม่สนใจมัน คือหลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมไม่ใส่ potion อย่างที่ผมบอกครับ มันไม่ช่วยอะไรครับ <laughs> หมาผมตายเลยอยู่ดี
หมดบุญหมดบุญของจริงเดี๋ยวทั้งไลฟ์นี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวทำอะไรไม่ได้ละ อันนี้คือใช้ดวงหมดแล้ว
เออ โอเคอย่างน้อยก็หนึ่งวะ
อ๋อโอ้ เด็กเขาไม่น่าเลี้ยงแย่ละเลี้ยงนกชัวร์ใช่ครับเดี๋ยวถ้าจะเลี้ยงนกเลยเพราะยังไม่เห็นตัวอะไรเลย
แย่หายแล้ว คือแย่มาตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนกมันจะไอหมาจะไล่กัดละหมาดูแล้ว
แล้วมีแมวไฟไหม
เฮ้ยสวัสดีครับน้องท็อป
อ๋อ
สวัสดีครับน้องท็อป
ไลฟ์อยู่ครับ
ไม่มีแมว
นี่
นี่เห็นไหมโอ้โหเขาไปต้าจริงวะ
คิดตัวครั้งเองไม่ขึ้นเลย <laughs> ชนะแล้วอ่ะ อะไรวะ
เป็น friend request ด้วยให้เป็นเพื่อนกับเขา
เอเว เอเวอเรสเกม
เก็บไว้ก่อนเก็บ add friend ไว้ก่อน
สวัสดีคนดู20คนด้วยนะครับ
มุ้ยสวัสดีครับ หลังบ้านบอกผมไม่อธิบายเรื่องหรอเอ้ยผมพูดแล้วนะผมพูดเกี่ยวกับเด็กคนแล้วนะ
ประเทศหน้าโวคันมาแข่งมาเต็มเลย
พูดอีก
เดี๋ยวค่อยพูดอีกรอบก็ได้เดี๋ยวพูดตอนปิดคลิปอีกทีนึง
พูดอีก
เดี๋ยวกระจายขอบเวอร์ชัน
เปิดซองซองข่าวชัวร์หมดเลยครับเติมเลยครับจะได้มีโอกาสที่ได้ซองข่าวชัวร์เพิ่มอีก
<laughs> เฮ้ยนี่อุ้ยมือโคตรดีเลย เอาละเอาละเริ่มหลังวะโอ้ยเริ่มก่อนจะได้วะ
โอ้ใบมือไม่ตัวเลี้ยงเลยเหรอโอกาสสี่สี่ในเด็กไอสี่ในเด็กเลยนะใช่ครับไม่ห่วงครับเพราะว่านี่คือการ์ดเกมครับอะไรเกิดขึ้นได้
เฮ้ยโอ้โห
ด้วย มือโกงไหมเปล่า
มือดีจัดมือดีจัด แต่
<laughs> สิ่งชื่อชาติของงานไม่ใช่วอเตอร์ชูริเคนนะมันชื่อดาวกระจายขอโพชั่นใช่ขอหนึ่งโพชั่น
เราจะไม่เล่นโปรนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
ดาเมจเท่ากันเลย
มือมันจะเยอะเดี๋ยวมันจะปานี้ทิ้ง เราจะเก็บไว้เดี๋ยวมันเลการ์ดใส่เดี๋ยวมันจะเอาลูกเราเอาไปเพราะจริงๆเราเซตแค่นี้ก็พอแล้วแต่เราจวดทีหลังได้อยู่เพราะว่า
อ๋อ อันนี้คือเพย์ลาวเลกาใช่ไหม
ใช่มันคือเด็กเราอ่ะใส่แค่เทรนเนอร์ตัวนึงคือจิโอวานี่หรือไอ้คาซากิซึ่งคาซากิอ่ะไม่ได้จำเป็นต้องใช้เร็วขนาดนั้น มันใช้ตอนเขาตีตัวใหญ่
อ๋อ ไม่จริง300คิว
เดี๋ยวอันนี้ห้ามตี ชิบหายแล้วอดช้าดิ
อ่าฮะ
ชาร์จลมไปหนึ่ง
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าหมาเราอะนะ มันใช้แค่3จี้ แล้วก็ชาร์จหมาไปเลยครับ
อืมนี่ไงเจอเด็กมาใช่ครับอันนี้น่าจะเด็กมานะแต่ว่ายังไม่เห็นเขาลงบอร์ดอะไรมาเลยนะนอกจากไอ้ ร่างแรกชื่ออะไรนะ
ว
<laughs> ร่างแรกในเทลโวพิก
อลพิก ไม่รู้ชื่อญี่ปุ่นลืมชื่อญี่ปุ่นไปละ
ใช่ไม่ใช่คิวคอน คิวคอนคือร่างสองป่ะ
เนี่ยเลกาโชว์เลยดูนี่ คิดไปแล้วแต่เราวนแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้มา
เฮ้ย
2 ใบไม่เป็นไร คืออ่ะหลายคนอาจจะรู้แหละว่าเมื่อกี้ผมไม่ชาร์จี้เนี่ยครับ skill บนมันอันนี้เป็นท่าตีแล้วมันสักห้ามผมตีครับนั่นหมายความว่า
เออโลคอนโลคอนเออขอบคุณมากครับคุณเอ็นที <laughs> ลืม
โอ้โหครับ
โลคอนคิวคอนเออ
มันทำให้ตีใช้ท่าตีชาร์จี้นะครับทุกคนดังนั้นผมก็จะไม่ได้ใช้นะครับ ทีนี้ เราก็จะเลี้ยงลูกของเราครับ ปล่อยนกไปครับ นกช้าไปก็ไม่ช่วยครับอันนี้ช้าหนึ่งจี้ก็ตีมันตายครับ มันตีผม90ผมตีมัน120เจ้าเจ้ากันไป เฮ้ยลงมาก็ช้าไปแล้ว
นายเทลเด็ก โลลิคอนอ๋ออันนี้คือคุณบอสชอบเลยโลลิคอนเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเงียบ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  เงียบเงียบเงียบจุ๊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 
เขาอย่าให้เด็กเข้ามาดูช่องนี้นะครับไม่ได้นะครับอย่าใครเป็นเด็กจะบอกอายุตัวเองนะครับไอห้องแชทนะใครจะบอกอายุตัวเองนะครับเดี๋ยว ถ้าแบบถ้าคุณบอสเขารู้อายุต่ำ18 ปีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมีโอกาสไม่ดีนะครับอย่าบอกนะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะผมไม่อยากให้ช่องปิว
นะเห็นกูเป็นพี่ปะเนี่ย
<laughs> ทำไม ไม่ทันละ
แหมเดี๋ยวหลังบ้านทักมาถ้าบอกผมหรอกนั่นไงเนี่ยหลังบ้านทักมาบอกผมแล้วให้เงียบนะครับ
เออโทษทีครับโทษที
ไม่ดีนะครับอย่างงี้ ผมไม่ห้ามหรอกถ้าจะเล่นนะแต่หลังบ้านผมไม่ให้
อ่าอันนี้ตายละไม่รอดยังได้ชาร์จทีหนึ่งนะ
จริงๆไม่ได้ต้องการจะชาร์จอะอยากหนีอะแต่ว่า ตีสปีดไม่ถึง แต่ทีเนี้ยมันโอ้ยอ๋อมันรอตีหลังเว้ย
อืม
มันรอ90ตีหลังแน่เลย มันจะได้ตายพอดีเออว่ะ
ไม่ทันมันโดนตีก่อน
ถูก
อันนี้
เพราะว่าม้ามันก็ตีแค่40
ใช่มาที่แค่สี่
แล้วเราหนีหนึ่งหมดนี่
อืมแต่มาขั้นสองหกบวกบายน่าจะตายอยู่นะเฮียแล้วเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซาบีน่าไม่ได้ไม่ได้เพราะต้องใช้ซาบีน่าซาบีน่าด้วย
ใช่ใช่ ไม่ต้อง
ไม่ตายไม่ตาย ใช่ใช่มาตีสูงสุด70แบบตอนแรกคิดลืมไปว่าซาบีน่ากับบายมันเป็นไอ support เหมือนกันใช้ได้แค่ใบเดียว
วัวมาแล้ว
น่า นั่นละ
70 70ตายนะ
ไม่
ถ้าไม่มี2ใบอะ ไม่ได้ใส่โพชั่น
ไม่ซึนโฟนี่มาละ
นั่นไง70 70ตาย ไม่ได้ใส่รายการด้วย
อุ้ยนี่อีกฝั่งเขาคิดมาแล้ว
ใช่ใช่ เพราะว่านี่กัดตัวเองอ๋อไม่งั้นก็ตายนี่หว่า โอ้ คิดก่อน ไม่รอดไม่รอด คือต่อให้โวเอาเกียวคุงาไปชนก็ไม่รอด หรือว่าจะเอาเกียวคุงาไปแทงเราเลี้ยงตัวหลังก็ไม่คุ้มก็ไม่ทันอยู่ดี โอกาสขึ้นโวก็น้อย อันนี้ตีก็ไม่ตายปะ มันจะตีเราตายก่อน มันจะ70
ก็มีทางเดียวคือพี่ก็ต้องหวังรอจั่วจั่วไอ้โกไลท์ตัวอีกตัวหนึ่งเออ
ลองทายาดู มันจะตีเข้ามัน60ไม่สิ60ใช่ใช่ มันจะตีเราแค่70ไม่มากกว่านั้น แล้วเราค่อยโวไม่รอดนี่หว่าซาบิน่าก็ไม่มี ยากว่ะ
ก็ไม่งั้นก็ต้องจั่วจั่วได้ไอ้น่ะชิบหายละ
เนี่ยมันซาบิน่าเอ้ยซาบิน่ามันตี40
เออใช่ถ้าซาบินามตีสิบพอตีสิบ
โอ้แต่มันมีลาปิดา2ตัว
โอ้โห
หนักหนักหนัก อันนี้ตีไปยังก็ตายอ่ะ
ชิว
มันจะไม่เสมอ เสียดายตัวนี้ไม่ขึ้นอีกไอ้ร่างสองตัวนี้ไม่ขึ้น โอ้แต่ไม่โดนไอ้ท่าร่างแรกตัวนี้
ยอมรับความพ่ายแพ้
เฮ้ย
เฮ้ยยังมีโอกาสชนะได้อยู่
อย่า เรา ยังมีความหวัง เรายังไม่หมดหวังเลย ว่า เรามีกบตีมัน เพราะมันตีได้แค่
แต่ถ้าได้วินดี้ก็ยังชนะได้อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเจอได้วินดี้
คือตอนนี้ต่อให้มันดึงเบรนมามันก็ตีได้แค่70นี่เราชนะว่ะดีแล้วเราตั้งสติไว้ใช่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 
นี่ไงนี่ไงวินดี้วะ
เพราะว่าต่อให้ซาบีน่าอันนี้ก็ขึ้นไปมันก็ตีไม่ตายบินนี่ก็ตีตายก่อนนี่ สมแล้วเป็นเด็กแห่งยุค
เด็กเข่งอยู่
นายเทลไม่ทันแล้วจริงมันต้องนายเทลตั้งแต่แรกแล้วไม่ทันแล้ว มันต้องสลับมาห้ามตีแต่วินดี้ก็ตีก็ไม่ตีอยู่ดี
น่าจะเพิ่ง search ได้ไวเทลเมื่อกี้นะ ไม่งั้นน่าจะทำแล้ว
โฮโลไลท์อ่ะสีฟ้าแพงครับอย่าไปซื้อ หยอกหยอกหยอก การ์ดจริงผมเก็บตอนนี้หลักๆผมเล่นอะไรนะ มี Pokemon ที่เก็บไว้อยู่มีแวนการ์ดบัดดี้ไฟก็เก็บ แล้วก็แบทเทิลสปิริตก็เก็บแต่โฮไลท์เอาจริงๆอยากงอกมากมันเหมือน Pokemon ที่บ้านเลยคุณ แต่ก็เดาได้อยู่แหละผมชอบใครอะ <laughs> เดาไม่ยากหรอก เคยวนๆลงช่องอยู่
ไม่รู้เลยครับใคร
ใช่ครับสีฟ้าอย่างแพงครับเพราะคนนั้นอยู่นี่ชนะ2 วิแล้วทุกคน
ต้องพีโหลดไงเพราะว่าหมาบ้ากัดตัวเองใช่ใช่มันกัดตัวเองเนี่ยแหละ มีชนะอยู่ ใช่แล้วโลคอนห้ามตีต่อโคตรเซ็งเลยเวลาโดนอะ
โอกาสหัวของเขามากกว่าหัวของเราเว้ยทุกคน <laughs> จากใจคนโดน <laughs> อีก้อยมันหัวแต่ผม3 รอบวันนี้
บัตตี้ไฟเต็มบ้านจะทับผมตายแล้ว <laughs> ทำใจเลย
อ๋อใช่ครับลามี่ครับลามี่ที่เราบีบีเดบาครับ
เออ
<laughs> อย่างแพงแล้วคนนั้น การ์ดไลเซนเท่าไหร่อะ 30K อะ เหตุแล้วช็อก โอ้ยถ้า 4K จะซื้ออยู่ มือแย่ว่ะเรานี่ <laughs> ชิบหายแล้ว เจอพิษนะเนี่ยน่าจะเจอพิษ แน่ๆพิษเอาบอกแน่ๆเลย อะพิษนอน ไม่เคยเจอด้วย โอ้ยไม่แย่ละได้อยู่เฮ้ยทำไมเราเริ่มก่อนทุกตาเลยวะ
แต่เล่นรอบนี้มือดีอยู่นะ
ไม่แย่แต่ว่าต้องการการจั่วเพราะว่าเราขาดเกโคงาร่างแรกคือเด็กเนี้ยมันดัน เรียกว่าไง win con มันดันมาอยู่กับเกโคงาเยอะกว่า เพื่อให้ damage มันดันไปถึงตลอด
อืมเข้าใจอยู่ หายกล้าคิดเลย <laughs> ไม่ได้ จะมีโอกาสกดเจอกันไหมนะเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอถ้ากดไม่เจอเดี๋ยวรอไลฟ์หน้าๆเลยครับเดี๋ยวไลฟ์หน้าๆน่าจะมีไลฟ์เล่นกันนะ อาจจะมีไลฟ์เล่นกับคนดูครับอันนั้นคือเจอแน่นอนนะไม่ต้องไปกดดักเนาะ
วางแผนไปอยู่ครับว่าจะจัดแต่ว่าตอนนี้ขอทำคอนเทนต์ก่อน <laughs> ขอคุกก่อนช่วงนี้ เฮ้ยเฮ้ยสามเฮ้ยจ่อเฮ้ยอย่างไรก็สองว่ะ แต่ว่าน่ามันจะโวเอาพิษมาแจกละ เฮ้ยไปไหนอะเอาร่างสองมาดิ เร็วเร็ว เร็ว มุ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 
พิดนอนเก่งไม่เก่งขึ้นกับทอยหัวก้อยล้วนๆ เอาใช่ครับแน่นอนครับ <laughs> เด็กส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น เด็กนี้ก็อยู่กับการทอยหัวก้อยเหมือนกัน
<laughs> ไม่อยากไปก็ลองเล่นสตาร์มีดูครับ ไม่ก็ปิกาจูครับทุกคน เวลาผมแพ้บ่อยผมไปเล่นแก้เครียดทุกครั้งเลย มา น่าจะ อย่าหมาได้ไหมเก็บคงงานเลย กบ โอ เค ทีนี้มันจะ ตีเรา30พิษอีก10พิษเป็น50จะเหลือ30เราขู่มันได้อยู่
เอออยากแข่งต้องทำไง
อยากแข่ง
เออไปดูทัวร์นาเมนต์ที่เขาจัดแข่งครับบางช่องเขาจะจัดแข่งไว้ครับเพราะช่องเรายังไม่มีนะแล้วก็ไปดูคลิปเตรียมตัวก่อนแข่งของช่องเราได้ครับมันจะมีบอกอยู่ว่าน่าเอาเด็กไหนไปแข่ง
โอ้โหโปรโมทขนาดนี้ เป็นเจ้าของช่องแทนผมเลยดีกว่า
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
เออเหรอไม่ได้อะ
ยังไม่ได้ไม่ได้พี่ทำเลย
<laughs>
ขอเช็คชื่ออ๋อสวัสดีครับคุณบูม
ก็ จะมีอีกอันหนึ่งนะคือไอ้นี่ลองไปดูในกลุ่ม Pokemon TCG Pocket นี่แหละของไทยแลนด์จะมีประกาศแข่งอยู่นะ จะมีร้านจัดแข่งแข่งฟรีด้วย อันนี้ก็ลองไปดูกัน เออมาแล้วกว่าจะมา โอเค ทีเนี้ยอันนี้จะหมดประโยชน์แล้ว แต่สิ่งที่เราจะทำก็คือเลี้ยงตัวนี้แทนครับทุกคน เราจะเลี้ยงตัวนี้ไปตีแทนครับ เดี๋ยวเก็บเอ็กซ์ปีไป
แต่คนบูมนี่มาดูทุกไลฟ์เลยนะ <laughs> จำชื่อได้เลยจำได้เลยว่าใครมาว่าใครมาดูทุกไลฟ์บ้าง เด็กมีเวลาที่ควรเอาไปแข่งใช่ครับควรเอาเด็กมีไปแข่งเยอะๆครับจะได้ให้เด็กเมตาชนะผมจะได้ชนะบ้าง
<laughs> น่าจะโวแจกพิษแน่เลย แต่อันนี้มันต้องเอ
มิวทูน้ำวันนี้ทำมิวทูหลับไปสี่ตาสนุกมากสมัครนุนคงกำพัดอยู่จริงอะ <laughs> ถ้าหลับได้สี่ turn นี่โคตรหงิดเลยนะเพราะนั้นเวลาไอใช้ไอพิจารณามาผมก็เล่นพิจารณาเหมือนกัน
ไม่โว
ชอบเล่นไหม <laughs> เวลาเล่นใครดู
โอ้ไม่โว โอเค มีสองช้อยเอานี้ไปแปะทิ้งไว้เรื่อยๆหรือตีนี่
มาแล้ว
นี่นั่น เผื่อตื่นมาตีมันได้ ถึงจะรู้ว่าโอกาสมันจะน้อยนี้ก็ ปัญหาคือหมาต้องตื่นนี่แหละมันไม่มีการ์ดดึงหมา โอ้ตี80เลยนี่ว่าหมาเกือบตาย หมาจะตื่นใช่ไหม ไม่ตื่นก็หนักอยู่นะ อันนี้มันตีได้มากสุด80ต้องยิง2ที
ไม่ ก็ไม่เป็นไรก็รอให้วนมาแล้วพี่มีเอ็กซ์ปีสองใบไงมันใช้ทับกันได้นี่
ไม่มันห้ามหนีด้วยถ้านอนอ่ะ
อ๋อ
ต้องตื่น
เออว่ะ
โอเคตายหมาตายชัวร์ละ
ไม่
หัวแตก จริงๆอ่ะกะจะยิงอันนี้3ทีแต่กลัวว่ามันจะไอ้นี่ไง คือลิสต์นี่มันน่าใส่ซาบีน่ามากตรงที่แบบไอ้ตัวหลังเนี่ยมันยังไงมันโดนตีตายอ่ะแต่แบบ ที่มันเต็มแล้วว่าทุกคน
พี่อยู่ได้อยู่พี่อยู่ได้อยู่
ยื้อได้อยู่ตรงที่นี้แหละ จริงตี2 ทีตาย
ถามคือพี่เอา จะเอาเก๊กควาไปยิงหน้ายิงหลัง
มันถ้ายิงหน้ามัน2ทีตาย หมายถึงว่าอันนี้ตี2ทีตายอยู่แล้วอะยิงหลังขู่ไปเลยดีกว่าปะ
อืมถ้าเป็นผมผมชอบยิงหลังเหมือนกัน เพราะว่าถ้า turn หน้าเผื่อเขาใช้โพเขาตีใช้ potion ก็ จะได้ยิงหน้าแทน
ประเด็นคือ
ถ้าตื่น
มันจะตื่นใช่ไหม
เออชิล เอาละตาหน้ากล่อมพี่แล้วจะสลับอยู่เป็นคาร์บิคอนเป็นคาร์บิคอนก็เอามาพาดแล้วก็ตายเลย
<laughs>
กระโดดน่าจะโดนสองที
โอเคการดมันหมดละ มาต้องตื่นถ้าตื่นช้าเลย ไม่ตื่นหรอ
โอ้
หนักละ
หนีก็ไม่ได้เลย
นั่นแหละประเด็นมอบแล้ว ตอนนี้มอบเลย โอ้ลุงนี้ยิงหลังไว้แต่ยิงหลังไว้มันก็โอ้เสียดายไม่ตื่น นิดเดียวนิดเดียว น่าใส่ตาบิน่ามาดิเนี่ย
ไม่อะไรจีเพราะว่าเด็ก
2 ใน 3ก็โอเค
ได้กราฟสนุกแต่เจอหนูเหลืองเถื่อนอีกจะร้องไห้จริงเพราะว่าหนูเหลืองนี่แบบ โคตรเร็วอะเด็กเร็วมากเลยหนูเหลืองทำอะไรไม่ได้เลย
พิกาจูมันเร็วเกิน ผมว่าเด็กนี้ประมาณนี้แล้วกันแพ้ละ
ใช่
<laughs> ก่อนที่วิลเลจจะตกไปมากกว่านี้ก็พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆผมแนะนำว่าเล่นแค่หมากับนกก็พอ <laughs> ทั้งใจเลยนะ
จริงเด็กแค่หมาน้องปกติก็พอ
คือ อันนี้จะคล้ายๆดอนแต่ว่ามันโบร่าง2ง่ายกว่าร่าง2มันเป็น
<laughs> เก่งละ
EX เลยแล้วก็ไล่ตีเลยตี120ถือว่าเร็วแล้วก็แรงพอสมควร กับกันดอนร่าง2ไอ้มันตีได้แค่60นะครับทุกคนตอนนี้ตี120ครับ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือด้วยความที่ว่าลูกพี่ผมเขาชอบเกโคงะครับผมเลยคุกไม้เขาครับ <laughs> ในการใส่เกโคงะไปด้วยแต่ข้อดีก็มีนะคือ เหมือนมันช่วยยิงได้20อ่ะมันจะปัดเศษตัวนี้เป็น140ได้มันก็ล้มพวก EX ได้อยู่แล้วก็เหมือนโดนถ้ามีเจโอนี่ขึ้นมือจะตี150ก็ล้มมิวถูได้ เอาข้อดีมาอย่างนึงคือมันแทงได้2ทีอะไรเงี้ยสไตล์การเล่นหลักที่ผมบอกแหละก็คือเล่นนกอะชาร์จเลย แล้วก็ ชาร์จแล้วก็ชาร์จที่ธรรมดาให้นกก็พอหมาแล้วแต่จังหวะ เพราะว่าเหมือนนกบางทีเราต้องเอาออกไปตีด้วย เพราะว่าหมามันกัดตัวเองไงมันจะตายเร็วขึ้น ใส่ X Speed เพื่อว่าจะเอามาหนีบางที แบบว่านกมันหนี2เนาะแต่ว่าอย่างที่ผมบอก play style มันกลายเป็นว่า เหมือนนกมันต้องชาร์จจี้ไปด้วย บางทีไม่ต้องใส่ X Speed ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่คนจะจัดเนาะอาจจะใส่เป็น potion แทนแล้วก็ใส่ซาบิน่าอย่างที่ผมพูดไปอะโปเกบอลต้องใส่อยู่แล้วเพราะว่า basic เราเยอะการ์ดจั่วสามัญต้องใส่แล้วเจวันนี้ผมแนะนำว่าควรใส่ ไม่งั้นมันตีไม่ถึงเส้นตายประมาณนี้แล้วกันเด็กนี้ โอเคครับ ได้คำๆได้คำๆ win rate ก็ไม่แย่นะถ้าเทียบวันนี้ผมเล่นไป รวมๆก็ตอนนี้ก็8ตาแล้ว8ตาผมแพ้2เอง สนุกดีแต่ไม่ถึงขั้นเก่งนะ
จริงนะครับถ้าอยากได้เด็กเสถียรก็อาจจะต้องเอาเกคออกแล้วไปใส่อย่างอื่น
แต่อย่างอื่นน่าจะดีกว่า
ใส่อื่นน่าจะดีกว่าใช่ อาจจะใส่แบบพวกแบบใส่อาจจะใส่ม้ามาวิ่งอะไรใส่แบบไอ้พวกนี้มาเล่นผสมกันอะไร มันก็พอเล่นได้อยู่
เอา กบออกแล้วใส่ซาบีน่านะชนะไปแล้วใช่ใช่
ใช่ ใช่ครับเมื่อกี้
แต่นั่นแหละกบมันช่วยเพิ่ม20 damage ผมก็ว่าเก่งอยู่เหมือนกัน